ครับเป็นยังไง costume วันนี้มันสร้างเรื่องอะไรยังไงฮะ
ครับก็จริงๆ ผมชอบใส่สไตล์นี้อยู่แล้วแต่จริง ๆ แบบไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่เพราะว่าประเทศไทยร้อนอะไรเงี้ยแต่วันนี้แบบแอร์หนาวก็เลยใส่มาใช่
เออถือโอกาสนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
เอออ่ะก่อนหน้านี้เพิ่งผ่านงาน fan meeting มาเป็นยังไงบ้างลูก
ครับผม ก็อ่ารู้สึกดีใจ เพราะว่าแบบวันนั้นคือแบบซึ้งมากแฟนคลับมีเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็รู้สึกรู้สึกดีใจ เพราะว่าแบบเหมือนเหมือนเราก็ทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีความสุขกับทุกคนอะไรเงี้ยครับ
วันนั้นมันเป็นงานที่เราคิดเองทุกอย่างเลยไหมสำหรับแฟน
ใช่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 ผมผมก็คิดเองแล้วก็แบบปรึกษาทีมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วยช่วยกันคิด
งานแฟน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพอได้เห็นแบบภาพแฟนคลับเยอะๆเนาะมาให้กำลังใจ
คือ ใช่แบบมาเยอะมากแล้วแบบวันก่อนผมดูแบบภาพที่ผมแบบอาเซลฟี่อะไรเงี้ยกับแฟนคลับที่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยคือแบบเยอะมากแล้วแบบผมแบบดีใจมากอะไรเงี้ยแบบอบอุ่นมาก
ต้าคาดคิดไหมว่าจะมีคนแบบมารักเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาจริงแบบคือตอนแรกอ่ะผมแบบคาดหวังไว้แต่อันนี้คือแบบมันมันเกินคาดมากเลยแบบเยอะเยอะมากก็แบบขอบคุณทุกคนมากใช่
อืมอ่ะหลังจาก fan meet เป็นยังไงจะมีอะไรยังไงให้ติดตามบ้าง
ครับก็หลังจากแฟนมีตก็เอ่อมีเพลงใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิด โปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่เลยกันโปรเจกต์ใหม่ใช่แต่แต่หลักๆก็ตอนนี้ก็เพลงครับใช่
เป็นไงเป็นไงไปสายเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ก็วันก่อนเพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไปนะครับชื่อเพลงว่ารักยิ้มนะครับปล่อยวันที่ ยี่สิบห้านะครับก็ฝากด้วยครับ
เป็นยังไงเพลงนี้มันเป็นยังไง
เพลงนี้จะเกี่ยวกับเหมือนแบบเราเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยเขาแบบเขาน่ารักเขาสวยอะไรเงี้ยแบบตกหลุมรักแบบคงไม่มีหรอกรักยิ้มแค่คุณยิ้มผมก็รักแล้วอะไรเงี้ยใช่
อะไรแต่งเพลงเลยเหรอเพลงนี้
ก็ ใช่แต่งแต่งเองครับกับกับเพื่อนชื่อ Yellow Skirt
อ่า
ใช่ใช่ทำทำเพลงด้วยกันปล่อยช่อง วาย เอส เอฟ นะครับเป็นช่องเอ่อเปิดใหม่ของผมกับ Yellow Skirt
อ่า
ใช่
Inspiration มาจากไหน
ก็เหมือนคือตอนนั้นแบบอยู่กับ Yellow Skirt สองคนที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคิดเฮ้ยแบบอยากอยากทำเพลงที่แบบติดหูอะไรเงี้ยก็เลยแบบนั่งนั่งหาอยากอยากให้เหมือนแบบอย่างทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบนั่งนั่งไล่หาใน Google ก็เจอคงไม่มีหรอกรักยิ้มแค่หนูยิ้มพี่ก็รักแล้วก็เลยแบบเฮ้ย ใช่ก็ก็เลยแบบลองเปิด beat แล้วก็ลองแต่งก็เลยแบบได้เลยอะไรเงี้ย ใช่
มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนที่ต้าแบบว่ามี passion เกี่ยวกับเรื่องเพลงเรื่องดนตรี
โอ้ยประมาณสี่สี่สี่ปีแล้วครับใช่จริงๆตอนแรกผมเริ่มทำแบบทำคนเดียวก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มทำกับเพื่อนแล้วก็จนมาเจอแบบ Yellow Skirt ก็ทำด้วยกัน ใช่
เพราะว่าเหมือนภาพที่คนแฟนๆจำอาจจะเป็นแบบนักแสดงมากกว่าเนาะที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่แต่ตอนนี้แบบ ผมผมว่าที่ผมเน้นไปก็ทางทางทางด้านเพลงใช่ครับ
พอได้มา
มันมี feedback ยังไงที่เรารู้สึกว่าเออเราดีใจที่เราได้มาทำเพลงที่มาอยู่
ก็คือจริงๆอ่ะแบบการทำเพลงอะไรเงี้ยการขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นเป็นเป็นความฝันของผมอะไรเงี้ยแล้วคือ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้วที่แบบได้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 ขึ้นโชว์ได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรก็รู้สึกดีใจเหมือนแบบเฮ้ยก็ทำทำความฝันของตัวเองได้ก้าวหนึ่งแล้วอะไรก็ก็ดีใจครับ
มันสนุกยังไงบ้างกับการฟังเพลง
คือคือตอนสมมุติแบบเวลาผมไปโชว์อะไรเงี้ยเวลาอยู่บนรถตู้หรือว่าก่อนก่อนขึ้นเวทีอะไรเงี้ยคือผมจะแบบซึมมากผมจะแบบง่วงผมจะง่วงง่วงนอนเพราะว่ามันเล่นดึกอะไรเงี้ย แต่พอขึ้นไปเหมือนแบบเปิดสวิตช์แบบ switch on คือแบบเหมือนเหมือนมีแรงขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
มันคือแบบเหมือนเป็นแบบว่าสิ่งที่เราชอบอะเนาะมันก็เลยแบบว่าเปิดสวิตช์เราให้มันตื่นมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันเลย ใช่ครับ
สำหรับด้านเพลงแนวไหนที่อยากทำอย่างตอนเนี้ยเราเราเรานิยามของเพลงแบบแนวของเรายังไง
ใช่ของของผมตอนนี้จะเป็นแนวฮิปฮอปเป็น trap อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมแบบเริ่มเริ่มฟังแนว ยู เค ตอนนี้แบบมีมีมีเพลงทำเสร็จแล้วเป็นแบบแนว ยู เค Drill อะไรเงี้ยครับ ใช่
ก็ทำแบบหลากหลายเลย
ใช่ใช่
มีแบบว่ามีครูหรือมีอะไรไหมหรือว่าทุกอย่างเราเรียนรู้มาตลอดทุกปีเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เอาจริง เอาจริงแบบศึกศึกษาเองเรียนรู้เองเลยครับตั้งแต่แบบสี่ปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้ก็คือแบบศึกษามาเรื่อยๆเรียนเรียนรู้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่
อยากไปถึงจุดไหนของการเป็นศิลปิน
โห ถ้าจุดสูงสุดเลยผมว่าแบบ Rolling Loud Rolling Loud อะไรพวกเนี้ยใช่ใช่
การแบบได้ขึ้นไปแสดงตรงนั้นเลย
ใช่ใช่เป็นแบบความแบบความฝันที่แบบสูงมากๆเลยอะใช่
แล้วทุกวันนี้เช็ค feedback กับแฟนๆหรือว่ายังไงบ้างด้อมเรา
ครับก็น่ารักครับแฟนๆผมก็ชอบชอบที่แบบผมเป็นผมอะไรเงี้ยก็น่าน่ารักอบอุ่นดีใช่
เมื่อวานได้เจอแฟนๆเป็นยังไงบ้างเวลาไปเจอเขาแบบตามที่ต่างๆ
อืม คือแบบคือดีใจมากแล้วแบบเวลารวมพลหรือแบบเวลาได้ได้คุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยคือแบบดีใจมากแบบมีความสุขมากใช่
วันนี้มีแม่มีมัมมี่เต็มบ้านเต็ม
อ่ะจริงๆแฟนแฟนคลับเป็นลูกผมครับ
มีอะไร เป็นลูกเอาเหรอ
เป็นลูกใช่ไม่ใช่แฟนคลับเป็นลูกผมครับ
ทำไมอะทำไมเขาเป็นลูกเรา
อ่าเพราะว่าแบบลูกๆลูกๆเขาชอบชอบชอบเรียกผมว่าป๊าอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอเป็นป๊า
ใช่เป็นป๊าใช่แล้วแฟนคลับเป็นลูกครับ
เออถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงเลือกเราเป็นศิลปินในดวงใจมีโอกาสได้ถาม
ยังเลยยังเลยยังเลยผมเออผมก็อยากรู้เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมถามให้เลยนะ <laughs> ใช่
อ่ะหลังจากนี้วางตัวเองไว้ในวงการบันเทิงยังไงบ้าง
เอาจริงผมว่าผมวางตัวเองไว้ ไว้ไปทางเพลงเพลงมากกว่าแต่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยก็คือถ้าสมมุติมีหนังเสนอมามีโปรเจกต์เสนอมาก็ก็ดูบทแล้วก็รับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ได้ปิดกั้นนะครับแต่แต่ผมว่าที่ผมวางตัวเองไว้ก็คือไปไปทางด้านเพลงแล้ว
อ่าก็ไปในเวศิลปินแบบเต็มตัวเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วการแสดงก็คือถ้ามีบทก็คือค่อยว่ากัน
ใช่แต่แต่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว
ภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างมาถึงจุดนี้มันแบบโอ้
ก็เหมือนแบบ ก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าแบบทำความฝันของตัวเองได้ก้าวหนึ่งแล้วในการขึ้นโชว์ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็รู้สึกรู้สึกแบบดีใจรู้สึกแบบ มันเหมือน success ขั้นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
มีใครอยากขอบคุณเป็นพิเศษไหมคะ
ขอบคุณอ่าแม่ใช่ใช่ขอบคุณแม่เพราะว่าจริงๆตั้งแต่ผมเริ่มทำเพลงแรกๆอะไรเงี้ยแม่สนับสนุนผมแบบตั้งแต่แบบแรกๆตั้งแต่เพลงแรกอะไรเงี้ยสนับสนุนมาเรื่อยๆจนจนถึงวันนี้ก็แบบเวลาผมมางานก็มามามาคอยเชียร์คอยให้แบบกำลังใจอะไรเงี้ยครับใช่
เนาะถ้าถ้าแม่ไม่สนับสนุนอาจจะแบบว่า
ใช่ยากยากลำบากใช่ครับ
งั้นก็รอติดตามต้าได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ใน ไอ จี นะครับเอ่อ Instagram atiwat underscore tar นะครับ แล้วก็ Twitter ต้า atws แล้วก็ TikTok ชอทิวัฒน์ YouTube ชอทิวัฒน์ครับ แล้วก็ตอนนี้มีบริษัทเปิดใหม่
เออ
ใช่ชื่อว่า วาย เอฟ Entertainment ครับก็ฝากติดตามครับ
มันจะเป็นบริษัททำอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นเอ่อ production ทำเพลง ใช่เป็นเหมือนแบบเป็นค่ายเพลงอะไรเงี้ยครับ
ก็ทำเพื่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคครับขอบคุณ
ผมครับผม
ครับ